และนำธูปส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับนำไปปักไว้ที่กระถางด้านหน้าทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านหน้านะครับสองกระถางทั้งซ้ายขวาสำหรับท่านผู้บัญชาการวางตรงกลางนะครับส่วนกระถางธูปซ้ายขวานั้นบริเวณทางเดินนะครับ ท่านผู้บังคับบัญชานะครับปักธูปได้ เจ้าหน้าที่ เจาะให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับหมูนะครับหมูนะครับ ขอท่านผู้บังคับบัญชานะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับในวันนี้ วันศุกร์ ที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เมื่อท่านผู้บังคับบัญชา และคณะแม่บ้านตำรวจ เนื่องด้วยวันนี้วันศุกร์ที่ 11 มีนาคมพุทธศักราช 2559 สริยังคุณุตรังพระตุงปารมี ตติยัมปิวะโส อิสริยังคุณุตรังภาคหนึ่ง พร้อมด้วยคณะแม่บ้านตำรวจภูธรภาคหนึ่งคณะแม่บ้านตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้น้อมกันเคารพสักการะ ท่านพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เอิญพระเจ้าค่ะ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อดีตอธิบดีกรมตำรวจด้วยการโค้งคำนับหนึ่งครั้งครับกับผม ครับเชิญครับ
ขอเรียนเชิญร่วมนะฮะงานเลี้ยงรับรองด้วย พลตำรวจตรีสืบพงษ์ภาสยวัน ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ขออนุญาตเรียนเชิญคณะชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 1ขอเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ ไป โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอกกฤษวาริศ รองผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธร
เทมะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ได้แก่พันตำรวจโทจุมพล สิงห์สิริพงศ์สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
การตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ท่าน ผู้ช่วยนเรศนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อนข้าราชการตำรวจ
งานตำรวจชาติท่านเห็นว่าการดำเนินการของตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาเกือบทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ถือว่าเป็นกำลังหลักแล้วก็สามารถ